สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำ หน้ากาก กัน น้ำลายกระเด็น แบบง่ายๆนะครับ จะมีกระดาษไอ้ปก A4 เป็นพลาสติกซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียน จะมีกาวสองหน้าครับ ซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียน มี ยางยืด ต้องหาซื้อตามร้านที่เขาขายพวก สิ่งเย็บสิ่งทอ เดี๋ยวคุยไม่ถนัด ก็ ฟองน้ำ อันนี้ผมไปซื้อม้วนใหญ่ผมต้องการสีนี้ แต่ไม่ก็ไปซื้อตามร้านฟองน้ำทั่วไปหรือไม่ทุกอย่าง20ก็จะมีฟองน้ำสีชมพูสีฟ้าสีเขียว แล้วมาตัด แล้วก็เอากาวสองหน้าครับ นี่ตัดให้เหลือประมาณ1นิ้ว แล้วกาวสองหน้าแปะ แปะเสร็จปุ๊บ เราก็ พลาสติกใส A4 ครับ แกะกาวสองหน้าออก ครับ แล้วก็แปะไปที่ขอบ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ ยางยืดครับ ผมทำเป็นแบบนี้ แล้วผมก็แม็ก เอา แม็กเข้าไปอยู่ฝั่งฟองน้ำ สองตัว แล้วก็ดึงมาไว้ฝั่งนี้แล้วก็กรรไกรตัดนะครับ เหมือนเดิมครับแม็ก ตะเข็บแม็กก็จะอยู่ด้านใน นี้เราก็งอมา งอฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายข้ามอันนี้ มาฝั่งนี้ ตัวนี้มันก็จะไปบังแม็ก แล้วเราก็จะได้หน้ากาก ทีนี้มันมีแหลม เราก็ตัดออกครับ ให้มันรูปโค้ง ก็จะโค้ง เราก็จะได้หน้ากาก กันน้ำลาย ใช้แบบง่ายๆ ใช้กันนะครับ ไม่ใช่ความคิดของผม เป็นความคิดของใครก็ไม่รู้ที่เขาแชร์ลงใน YouTube แล้วก็มีพี่ๆฝ่ายพัฒนาชุมชนเขตคลองสานเอามาทำแจก แล้วผมก็เลยเอามาต่อยอดทำแจก แล้วก็มาคลิปให้เพื่อนๆได้ทำกันนะครับ ลองทำกันดูครับ หาใช้ง่ายๆ ราคาประหยัด ใครได้วัตถุดิบมาเหลือ ก็ทำแจกครับ ไม่เน้นนำให้ขายเนาะ แจกกันจะได้แบ่งๆกันใช้ช่วยๆกัน วิกฤตอย่างนี้คนไทยต้องช่วยกันครับ สู้ๆครับ